สวัสดีครับ พบกับ Eagle of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก อี โอ เค นะครับ หนึ่ง เปิด Eagle of Know ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe สอง เปิด Facebook ครับผม ไลค์เพจ Eagle of Know และกดติดตาม สาม ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผม และติด Hashtag อี โอ เค แจกทอง สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง ซับ สอง ไลค์ สาม แชร์ แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
ข้อมูลประวัติ พระประอิทธิพล พระอาจารย์อ๊อด วัดสายไหม ปทุมธานี พระประหลัดอิทธิพล หรือพระอาจารย์อ๊อด เป็นพระเกจิอาจารย์รุ่นใหม่ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังและมาแรงในยุคสมัยนี้ โดยเฉพาะตะกรุดลูกปืน อัตโนประวัติ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี เดิมชื่อ อิทธิพล เพ่งผล มีบิดาชื่อ จสตสวัสดิ์เพ่งผล เสียชีวิตแล้ว มารดาชื่อ นางประชิด เพ่งผล เสียชีวิตแล้วเช่นกัน มีพี่น้องร่วมกัน เก้า คน เป็นคนที่หก บ้านเดิมอยู่ที่ตำบลวังลึก อำเภอสามชุก สุพรรณบุรี จากนั้นเดินทางย้ายเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพ เนื่องจากบิดาเป็นทหาร ต้องย้ายที่อยู่ไม่เป็นหลักแหล่ง อุปสมบทที่วัดสายไหม ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี มีพระสุนทรศรีราจารย์ รองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก่อนจะเข้ามาบวชนั้น ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป อยู่มาวันหนึ่ง เกิดอุบัติเหตุขับรถชนกับรถคนอื่น ทำให้มีผู้เสียทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สี่ คน เมื่อลงรถมาเห็นคนตายเต็มถนนกับตาตัวเอง และถูกดำเนินคดีขับรถประมาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิต ถูกต้องโทษจำคุก ห้า ปี และได้ลดหย่อนโทษเหลือ สาม ปี หลังพ้นโทษออกมา จึงตั้งปณิธานกับตัวเองขอบวชเพื่อชดใช้ความประมาทและความผิดที่ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้รับความเสียใจ และโดยความรู้สึกเสียใจ เช่นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความทรงจำ ความรู้ต่างๆด้วยตนเอง และได้พบกับตำราคาถาของหลวงปู่สุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท เมื่อศึกษาปฏิบัติธรรมควบคู่กับตำรากระทั่งแก่กล้า จึงขออนุญาตจากเจ้าอาวาสขอช่วยสร้างวัดบ้าง ด้วยการนำวิชาที่ได้ศึกษาร่ำเรียนมานี้ ทำตะกรุดลูกปืนแจกเป็นวัตถุทาน โดยเริ่มแรกนำแจกให้กับญาติโยมที่เข้ามาทำบุญที่วัดสายไหม ในขณะที่เดินบิณฑบาตตอนเช้า เมื่อญาติโยมใส่บาตรแล้ว ก็แจกให้กับญาติโยมที่ใส่บาตร บางคนก็รับ บางก็งงว่าให้อะไรมา แต่ก็มีบางคนเก็บไว้ บางคนก็ไม่สนใจอะไร อยู่มาวันหนึ่ง ได้แจกตะกรุดลูกปืนให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยย่านลาดพร้าว จำนวนห้าคน แล้วเกิดอุบัติเหตุญาติสะพานพระรามสอง สภาพรถเก๋งทั้งห้าคนนั่งไปอยู่ในสภาพไม่มีชิ้นดี พังยุบทั้งคัน แต่ผู้ที่นั่งมาในรถได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น สื่อมวลชนสอบถามทราบว่าทั้งห้าคนพกตะกรุดลูกปืนพระอาจารย์อ๊อดวัดสายไหมกันทุกคน ตั้งแต่นั้นมาก็มีแต่ประชาชนแห่กันเข้ามาขอรับตะกรุดลูกปืนกันที่วัดสายไหมเป็นจำนวนมาก จนเกิดปัญหาถึงขั้นว่าปลอกกระสุนลูกปืนหมดและทำไม่ทันกับจำนวนประชาชนที่แห่ขอตะกรุด จึงได้ต้องประกาศหยุดแจกตะกรุดลูกปืน เพื่อรอรับการบริจาคปลอกกระสุนและใช้เวลาทำพิธีปลุกเสกตะกรุดลูกปืนต่อไป ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ